สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตามคำขออีกแล้วนะครับ มีคนขออยู่ไม่กี่คนหรอก ใครอยากได้อะไรก็มาขอ ตัวนี้มันชื่ออะไรนะ ไม่รู้นะ มันน่าจะอ่านว่า Tabi นะครับ เขียนตรงนี้เลย Tabi ใช่ไหม Tabi จาก FNF นะครับ อันดับแรกเนาะ โครงสร้างหัวเราก็จะวาดกลมๆไปก่อนนะ แล้วเราก็วาดตัว ฟึบ วาดลำตัว แล้วก็เป็นแขน แล้วก็เป็นมือ เสร็จแล้วก็จะวาดขานะครับ ขา รองเท้า นี่เป็นโครงสร้างของท่านี้นะครับ ท่าเขาเรียกอะไร Battle Song ไหม ไม่รู้ ดูตามที่เซิร์ชมา เพราะว่าไม่ได้รู้จักเกมนี้นะ ก็มีน้องขอมาเราก็จัดให้ ต่อไปเราวาดหมวกนะครับ หมวก เสร็จแล้วก็หัวเนาะ หัวเป็นประมาณเป็นกะโหลกของแพะนะครับ แล้วก็ปากด้านล่าง เขาเรียกอะไร ส่วนของฟันกราม เสร็จแล้วก็เป็นเขา เขาก็โค้งๆ ฟ้าบ ฟ้าบ รู้สึกว่าหัวดินสอมันคมๆ วาดแล้วมันจิกจิกเข้าไปในเนื้อกระดาษอะ วาดแล้วไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่ก็วาดได้นะ ต่อไปลายของหมวกนะครับ ลายของหมวก มีตา ตาของ Tabi แล้วก็ปาก กระดูกฟัน รูจมูก แล้วก็ ฟันกรามล่างนะครับ นี่ อาจจะดูยากหน่อยนะ เพราะว่าเส้นร่างมันรกไปหน่อย คราวนี้ลำตัวนะครับ ลำตัวจะเป็นเสื้อแบบเสื้อแจ็คเก็ต มันไม่มีคอ มันเป็นปีศาจ ดังนั้นเสื้อมันก็จะลอยๆ ป๊าบ เป็นสามเหลี่ยมซ้อนกัน2อัน เสร็จแล้วก็แขนเสื้อยาวออกมาปุ๊บ แบบนี้ เสร็จแล้วก็เป็นมือ มือเราวาดเป็นสี่เหลี่ยมก่อน แล้วก็ตามด้วยใส่ไม้ให้ด้วย นี่ ลายของถุงมือ คราวนี้เรามาวาดเสื้อต่อ ตามด้วยเชือก ลายที่เสื้อมันเขียนว่าอะไร อ๋อ มันไม่ใช่เชือก มันคือซิป มันคือซิปนะครับ ลายที่เสื้อเขียนว่า UN ใช่ไหม มันเหมือนตัว U กับตัว N เพราะมันสลับกันคว่ำไปมา ต่อมาแขนอีกข้างหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ถุงมือ แล้วก็นิ้วโป้งออกไป ปั๊บ อันนี้ไล่นิ้วไม่ถูก เพราะมันมีแค่3นิ้ว ต่อมาเรามาวาดขานะครับ ขากางเกง ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่ง แล้วก็เป็นรองเท้าลงมา รองเท้า ยี่ห้อรองเท้า เอาละ ประมาณนี้เนาะ ต่อมาเราจะ มีสายไมค์ให้ด้วย ต่อมาเราจะตัดเส้นนะครับ ตัดเส้น ตัดเส้นด้วยปากกาพิกมา เมื่อไหร่พิกมาจะเป็นสปอนเซอร์ให้เรา ยี่ห้ออื่นก็เป็นสปอนเซอร์ได้นะ ตัดเส้นตรงนี้คือ เขานะครับ เราจะเริ่มตรงส่วนไหนก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราร่างเส้นดินสอไปแล้ว ส่วนของการตัดเส้นจะไม่ยากมาก แต่ถ้ามาถึงใช้ปากกาเลย ก็จะยากหน่อยนะ เขา ต่อมาก็ หัว คิดไม่ออกว่าจะเรียกว่าอะไร ส่วนหัวนะครับ ว่าไปตัวนี้มันก็เท่ดีนะ เกมนี้มันมีตัวเท่ๆอย่างนี้ด้วยเหรอ แล้วก็ รูจมูก รูจมูกเป็นคล้ายๆเครื่องหมายถูก แล้วก็ฟันกรามด้านล่าง ฟันกรามตรงนี้กับตรงนี้มันจะห่างกันนะ เมื่อกี้ดูผิด วาดผิดนิดนึง แต่พอแก้ไขได้นะครับ ต่อมา เราก็จะตัดเส้นในส่วนของเสื้อแจ็คเก็ต แล้วก็แขน มือ ถุงมือ สายไมค์ แล้วก็ไมค์ เจ้า FNF นี่มันคือเกมใช่ไหม หรือมันคือการ์ตูน นอกจากเกมแล้วมันได้เป็นการ์ตูนเป็นอะไรอีกหรือเปล่า ใครที่มีคำตอบมาคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ลายของเสื้อ เสื้อ ถุงมือ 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 แล้วก็ ขากางเกง รองเท้า ยี่ห้อรองเท้า รองเท้า ยี่ห้อรองเท้า อ้าวล่ะ แล้วคลิปนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้า Tabi นะครับ เราก็มาลบเส้น ดินสอออกไป ลบเบาๆนะ เพราะว่าตรงที่เราถมดำไว้อะ กระดาษมันยังเปียกน้ำหมึกอยู่ ถ้าลบแรงกระดาษเปื่อยอะ คลิปนี้จะยังไม่ได้ระบายสีนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาน้อย เราต้อง จบคลิปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะมาระบายสีให้ดู เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ